ค่ะก็ขอสวัสดีพี่น้องในพระคริสต์ทุกท่านนะคะก็พบกับเช้าวันใหม่นะคะขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับเช้าวันนี้ที่เราได้มีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันนะคะก่อนอื่นสิ่งใดอยากให้เราได้สงบใจสักครู่หนึ่งอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกัน สรรเสริญสาธุการในพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับความรักที่พระองค์ทรงมอบให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอบพระคุณพระองค์สำหรับการเลี้ยงดูในทุกๆวัน ขอบคุณพระองค์สำหรับกำลังและเรี่ยวแรงที่พระองค์ทรงมอบให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายและในเช้าวันนี้ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันขอพระองค์ทรงประทานความเข้าใจเปิดตาเปิดใจของข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะเรียนรู้ถึงพระคำของพระองค์ที่จะนำมาใช้ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนค่ะพระวจนะของพระเจ้านะคะที่เราจะมาใคร่ครวญด้วยกันนะคะก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสดุดีนะคะบทที่107ข้อที่1ถึงข้อที่2นะคะพระธรรมสดุดีบทที่107ข้อที่1ถึงข้อที่2นะคะก็ได้กล่าวไว้ว่า จงขอบพระคุณพระยาเวห์เพราะพระองค์ประเสริฐเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจ ให้ผู้ที่พระยาเวห์ทรงไถ่ไว้แล้วกล่าวดังนั้นเถิดคือผู้ที่ทรงไถ่ไว้จากมือของศัตรูนะคะค่ะก็เช้าวันนี้นะคะข้าพเจ้าก็ได้ให้หัวข้อว่าขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้านะคะ พระธรรมสดุดีนะคะก็เป็นพระธรรมที่กษัตริย์ดาวิดนะคะท่านได้พูดถึงเรื่องของความเมตตากรุณาพระคุณของพระเจ้าที่ท่านทรงช่วยเหลือท่านและประชากรของพระองค์ในเหตุการณ์ต่างๆนะคะที่เลวร้าย ให้ พวกเขาได้ผ่านพ้นจากเหตุการณ์ได้นะคะดังนั้นผู้เขียนได้บอกให้พี่น้องทุกคนนะคะได้เรียนรู้ถึงเรื่องของการขอบพระคุณพระเจ้าผู้ที่มีพระคุณสำหรับชีวิตของเรากษัตริย์ดาวิดนะคะท่านก็ได้หนุนใจให้พี่น้องทุกๆคนนะคะด้วยกัน2ประการนะคะในประการที่1นะคะขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงดีขอบพระคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงดีนะคะ ชาวอิสราเอลนะคะก็ได้คิดถึงพระคุณของพระเจ้าที่ทรงช่วยกู้พวกเขาให้ผ่านพ้นจากสถานการณ์ที่เลวร้ายนะคะจากการทำร้ายของคนอียิปต์ทำให้พวกเขาได้หมดกำลังใจนะคะ แต่พระเจ้าทรงช่วยให้พวกเขาได้รอดพ้นจากการเป็นทาสในประเทศอียิปต์และพระเจ้าได้ทรงนำพวกเขาตลอดเวลานะคะจึงเป็นเหตุให้พวกเขาได้ขอบพระคุณพระเจ้าอีกครั้งนะคะเมื่อคิดถึงความดีของพระองค์นะคะ ค่ะพี่น้องที่รักคะ วันนี้นะคะพวกเราเป็นอย่างไรกันบ้าง มีสิ่งใดบ้างที่ทำให้ชีวิตของเรา กำลังเป็นปัญหาในชีวิตของเรานะคะ และทุกวันนี้นะคะเราพบว่าชีวิตความเป็นอยู่ของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงไปจะไปที่ไหนแต่ละครั้งนะคะก็ต้องระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะเพื่อที่จะป้องกันตนเองและคนในครอบครัวนะคะให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆโดยเฉพาะโรคโควิด -19 นะคะทำให้หลายครั้งอาจจะเกิดความท้อแท้หมดกำลังใจ หรือว่าอาหารการกินนะคะก็เป็นเรื่องที่หายากมากขึ้นนะคะถึงแม้ในท่ามกลางสถานการณ์ปัญหาเหล่านี้นะคะเราจะพบว่าความช่วยเหลือทั้งหมดนะคะก็มาจากพระเจ้า ผ่านทางพี่น้องคริสเตียนแล้วก็คนทั่วไปนะคะซึ่งเป็นเหมือนคำสัญญาของพระเจ้า สำหรับเราทุกคนนะคะพระองค์ทรงพูดว่าอย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้า เราจะไม่ทอดทิ้งเจ้า ให้ต้องต่อสู้เพียงลำพังนะคะค่ะยามเช้านะคะพระองค์ทรงนำพี่น้องทุกคนนะคะด้วยเสาเมฆเพื่อ ป้องกันจากความร้อนจากแสงแดดนะคะให้ปลอดภัยจากความร้อนของสิ่งเลวร้ายต่างๆนะคะและพระองค์ทรงนำเราด้วยเสาเพลิงในเวลากลางคืนนะคะ เพื่อที่ให้เป็นแสงสว่างในการนำทางและป้องกันจากสัตว์ร้ายนะคะในเวลากลางคืนนะคะซึ่งอาจจะทำให้ชีวิตเราหลายๆคนนะคะอาจจะพบกับความหวาดกลัวบ้างอาจจะมีความเครียดต่างๆนะคะพระเจ้าก็บอกกับเราทุกๆคนว่า ลูกอย่ากังวลถึง เรื่องปัญหาในพรุ่งนี้เลยแต่ว่าให้เราได้วางใจในพระคริสต์นะคะเพราะพระองค์ทรงนำชีวิตของเราทุกๆคนนะคะ ซึ่งพระองค์นะคะก็จะทรงอวยพรในสิ่งที่เราขาดนะคะพระองค์ก็จะทรงเพิ่มพูนให้มากยิ่งขึ้นนะคะอีกทั้งพระคริสต์นะคะก็ทรงเป็นดุจความสว่างที่ส่องเข้ามาในชีวิตของพี่น้องทุกๆคนนะคะเพื่อที่จะให้เราไม่ได้หลงทางห่างไปจากพระเจ้าและสิ่งที่สำคัญนะคะคือพระองค์ทรงยอมพลีชีวิตของพระองค์นะคะเพื่อที่จะนำพี่น้องทุกคนนะคะได้หลุดพ้นจากการถูกจองจำความบาปและซาตานนะคะและพระองค์ทรงนำเรา กลับมาเป็นบุตรของ พระเจ้านะคะเราจึงพูดว่าพระองค์ทรงดีต่อเราทุกๆคนนะคะในประการที่สองขอบพระคุณพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้าเพราะความรักมั่นคงของพระองค์นะคะพระเจ้าทรงรักคนอิสราเอลถึงแม้ว่าคนเหล่านั้นจะไม่เชื่อฟังพระเจ้าจะดื้อรั้นต่อพระองค์บางครั้ง พวกเขาได้ทำให้พระเจ้าทรงเสียใจนะคะแต่พระองค์ยังทรงรักพวกเขาเสมอนะคะไม่ใช่ว่าคนอิสราเอลเป็นคนที่ดีพร้อมแต่พระเจ้าได้ทรงเลือกพวกเขาให้ออกจากประชาชาตินะคะเพื่อประกาศพระสิริของพระองค์ประกาศถึงความรักมั่นคงของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์นะคะโดยนำพวกเขาให้กลับใจบังเกิดใหม่ในพระคริสต์นะคะ ความรักของพระเจ้านะคะไม่เคยหยุดนะคะเป็นของใหม่ในทุกๆเช้าทำให้เราได้ซาบซึ้งในความรักของพระองค์ พระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ทุกเช้านะคะเมื่อเราได้ลืมตาขึ้นมานะคะเรามองออกไปที่ข้างนอกหน้าต่างเราจะพบถึงความรักของพระเจ้าและเราจะได้ยินเสียงของพระเจ้านะคะพูดกับพี่น้องทุกคนว่าลูกเอ๋ยตื่นได้แล้วหรือว่าเมื่อคืนหลับสบายดีไหมลูกมีอะไรให้พ่อช่วยไหมก็จะทำให้เราได้มีความสุขนะคะพี่น้องที่รักคะเมื่อเราได้ ย้อนกลับมาดูนะคะ สิ่งต่างๆที่เราคิดว่าความรักของมนุษย์นั้นอาจจะไม่มั่นคงหรือว่าแน่นอนแต่ว่าความรักของพระเจ้ามั่นคงแน่นอนไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะความรักของพระองค์มั่นคงเป็นนิจนะคะ ค่ะพระวจนะของพระเจ้านะคะก็หนุนใจเราในเช้าวันนี้นะคะให้เราได้ขอบคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงดีต่อเราทุกคนที่เชื่อวางใจในพระองค์ขอบคุณพระเจ้าเพราะความรักของพระองค์มั่นคงดำรงเป็นนิจนะคะก็ขอให้พระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ที่จะหนุนใจพี่น้องทุกๆคนนะคะขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังพี่น้องทุกๆคนในการทำงานในการเรียนและทุกๆด้านนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ